วันนี้แหววจะมาคุยถึงเรื่องปัญหาเกี่ยวกับแผลในลำไส้นะคะ ที่ทุกคนเป็นอยู่นะคะ ไม่ว่าจะแผลในกระเพาะอาหารแผลในลำไส้ใหญ่นะคะ คือก่อนหน้านี้แหววเองก็เป็น เกี่ยวกับกระเพาะแล้วก็แผลในลำไส้ใหญ่มาเป็นเวลาแบบเป็นปีอะค่ะ จนแบบวันหนึ่งได้มาพบกับเวกิเวร่านะคะ ของซูเรียเรา คือสินค้าเขาดีมากค่ะ ตอบโจทย์ได้ดีมากคือเป็นสินค้าแผลในลำไส้แผลภายในทุกชนิด ไม่ว่าจะริดสีดวง ไม่ว่าจะลำไส้ใหญ่กระเพาะเป็นแผล คือดีมากเพราะเพราะเขามีส่วนผสมของว่านหางจระเข้นะคะ แหววกินแบบนี้มา เป็นระยะเวลาสองปี เช้าก่อนอาหารหนึ่งซอง และเที่ยงก่อนอาหารเที่ยงหนึ่งซอง กินเป็นนิสัยกินแบบนี้ทุกวัน วันตกวะตกเดือนละสองกล่อง ทุกวันนี้คือไม่ได้กินยาของหมอเลยนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเดิม ก่อนหน้านี้คือกินเผ็ดไม่ได้ กินได้แต่โจ๊กกับข้าวต้ม กินเหมือนอาหารเด็กอะค่ะ ต้องขอบคุณซูเรียนจริงๆนะคะ ที่มารู้จักสินค้าผลิตภัณฑ์แบบนี้ บอกอยากบอกบุญนะคะ บอกทุกคนที่เป็นนะคะ ให้ให้หันมากินซูเรียนดีกว่านะคะ ดีกว่ากินยา เพราะว่ากินไปนาน คุณมีสิทธิ์จะเป็นโรคไต เป็นคือโรคอื่นๆจะมาถามหาคุณนะคะ มันเป็นอาหารเสริมนะคะ มันไม่ใช่ยา แต่ดีต่อสุขภาพสุดๆค่ะ ขอบคุณค่ะ